สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนสิ่งที่ต้องทำหลังจากลง Windows ใหม่ ลง Windows เจ็ด นะครับ ทั้ง สามสอง ทั้ง หกสี่ เลย สิ่งที่ต้องทำมันขั้นแรกคือแบบไป Update ถ้าไม่ Update นี้ บางเครื่องเกมจะเล่นไม่ได้นะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่ Screen Resolution Advanced Setting แล้วก็เข้าไปที่ Adapter Property แล้วก็คลิกที่ Driver นะครับ คลิก Update Driver ปึ๊บ แล้วก็คลิกที่ Search อ่าใช่ป่าวะอ๋อ ใช่ใช่ใช่คลิกอันแรกนะครับ Search Automatic คลิก Search แล้วก็รอสักครู่ อันนี้มัน Update ตัวหน้าจอการ์ดจอให้ ตัวการ์ดจอ
เกลียด
รอแป๊บหนึ่งครับ
เป็นเพียงการช่วยในการสอบ มันคืนชีพ
โอ้ยนานชิบหายเลย
เราเจอเขาใน minecraft อดีตหุ้นส่วนของเราพิสูจน์แล้วว่ามันเร็วกว่า
My God
เราต้องจัดการให้เร็วที่สุด
หยุดเลยนะยานหยุดตรงนั้น
โอ้ย นานโว้ยนี่ครับ จะเสร็จละแป๊บนึงกำลังเริ่มดาวน์โหลดอยู่ ควร Update บ่อยๆ สัก สามสี่ เดือน Update อีกครั้งนึงก็ได้
ไว้พี่
ผมอยากจะบอกให้ผู้ปกครองและชาวบ้านแถวนี้ได้รู้ถึงพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของผู้อำนวยการของโรงเรียนที่ไม่โปร่งใสรับเงินใต้โต๊ะใครอยากจะเรียนต่อก็ต้องจ่ายสองแสน
โอ้ย นานโว้ย นานนานนาน
ไม่มีสปิริตของชาวเชียร์ทุกคนดูนะ โรงเรียนตัวก่อนมันต้องเป็นตัวมันจะคิดว่าแฟนเชียร์ดูมานานแล้วใครก็ยอมเสียเงินให้ลูก
ได้ยหันได้เชื่อ เชื่อเอาว่ามันต้อง
จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว รอแป๊บนึง เดี๋ยวอยู่วะ ปึ๊บ ปึ๊บ นิดนึง ขึ้นอีก
ยังไงลูก
เร็ว
จะต้อง
ขึ้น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 
โอ้ไอ้ไอ้
อ่า ขึ้นละ รอแป๊บหนึ่ง ให้มัน
ไอ้
โหลดอีกนิดหน่อย
Why
โอ้โห นี่ไม่ได้ Update มันหลายวันแล้วนะเนี่ย
สอง
สบายมากป้า แค่นี้ไม่ห่วง เราสู้กันมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ได้
ทำผิด
โอ้ รอแป๊บนึง
ขอบคุณมากนะป้า
ผม Update ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ ปีที่แล้ว
หลังจากที่มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์นะครับว่ามีสองพ่อลูกนั้น
ยู
เฮ้ย
เรียนดัง
อะไรวะเนี่ย
นั้นไม่ยอมให้เรียน
ได้ใช้สีก็ได้
เฮ้ย
ทั้งที่คะแนนนั้นสูงถึงเกณฑ์ครับโดยพ่อลูกอ้างว่า
ได้
เรียนดีแบบไม่โปร่งใส
เราจะได้
รับเงิน
โอเค เสร็จแล้วมันจะขึ้นงี้นะครับ กด close
มีโอกาสเรียนต่อแต่ก็ต้องจ่ายเงินสูงถึง
โอเค
ห้าแสนบาทนะครับ
ร้อยละ
คนคะแนนต่ำกว่าคนก็เรียนได้แต่คนที่เรียนดีกว่าจะไม่เรียน แล้วเป็นไงผลงานสองวันดีไหม